ท่านผู้มีเกียรติคะเราได้นำทุกท่านมาถึงยังท่าอากาศยานนานาชาติดอนเมืองเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
Can I put my, is it too much to ask for?
สวัสดีครับ อันนี้เราก็พา Fortuner Legender มาส่งมอบที่ อันนี้ก่อนส่งมอบเราก็จะมีการคลีนทำความสะอาด ให้เงาเหมือนใหม่เหมือนออกจากโชว์รูมเลย เดี๋ยวพาดูรอบๆคันนะครับ
ไปไหนอ่ะ
เดินไปเร็วๆไปกินข้าว หิว
อยู่ไหนแล้วเนี่ย
อยู่หนึ่งศูนย์หนึ่ง ไปไหนร้านอยู่นี่
เอา
นี่ร้านอยู่นี่
ถนนใหญ่มาก
นี่ ไปเดิน ลาบหน้าค่าย
จะพา
ค่ายทหารนะ นู่น
จะพาเดินกลับบ้านใช่ไหม
แมน
ไม่กลัว
ระหว่าง ระหว่างล้างรถ
ไปแล้วไปกันเถอะ
ไปหาลูกค้าก่อน
อีกกี่กิโลเอ่ย
สิบ ประมาณ สิบห้ากิโลได้นะ
อ่าฮะ ล้างรถแล้วสะอาดแล้วน้องหอมมาก
หอมจนไม่กล้าขึ้นรถ
<laughs> เกินอ่ะ นี่บรรยากาศนะคะ
จะถามอะไรเราหรือ
ไม่คือปกติอะเราอะยัง
แบบเงาแบบไอ้นี่เลยอ่ะ
เรายังไม่ได้แบบ ได้เคยขับน้อง Fortuner เพราะว่าเอาจริงๆเราก็ กลัวถ้าเราเป็นผู้หญิงตัวเล็กเงี้ยเธอว่าเราขับ Fortuner ได้ปะ
ได้
เออ
ทำไมจะไม่ได้
ดีด้วยไหม
คือการขับ Fortuner เนี่ย ข้อดีคือมันทัศนวิสัยมันเห็นแบบกว้างมาก
อ่าฮะ
ยิ่งตัวเล็กแล้วมาขับรถใหญ่อ่ะ มันสูงอ่ะ มันก็จะเห็นไกล
อ่าฮะ
คือคุณก็จะเห็นมอเตอร์ไซค์เห็นอะไรอย่างเงี้ยรอบๆด้านเลย
ไม่ต้องกลัวใครชนเนาะ
กลัวอย่างเดียวคือชนเขาเนี่ยแหละ
<laughs>
เพราะเครื่องมันแรง
อ่าฮะอ่ะแล้วแล้วแล้วคันนี้เครื่องเท่าไหร่อะคะ
สองจุดสี่ ครับ
อ่าสองจุดสี่แล้วก็เป็นตัว Legender ด้วย
สองจุดสี่ ขับสอง เป็น
อ่า
Legender อันนี้จะเป็นหลังคาดำ
จริงๆรุ่นเนี้ยขายดีสุดเลยนะ
ใช่
อ่าเพราะว่า
ขายดีสุด แล้วก็ลูกค้าส่วนใหญ่ก็สนใจมากที่สุด
อ่าฮะ
เพราะด้วยราคามันไม่ได้สูงโดดเกินไป
อ่าแล้วก็เครื่องเนี่ยกำลังดี
ใช่
อ่าน้องทำอะไรได้บ้างอะเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมเผื่อว่าเออแบบ จะซื้อให้ให้เธอขับสักคันอะไรอย่างงี้
โหรีบบอกเลย น้องทำอะไรได้บ้างจะบอกว่ารถคันนี้มีกล้องรอบคันแล้วนะ
อ่า อ่าฮะ
ไม่ต้องกลัวว่าจะชน อ่ะ แค่เราเปิดไฟเลี้ยว เห็นปะ
เลิศ
มีโชว์ให้หมดเลย
เออเหมือนการ์ตูนเลยอ่ะ
อ่าถ้าเปิดอีกข้างนึง
อ๋อเห็นหมดเล
มันก็จะเห็นอีกข้างนึง
ย
เดี๋ยวใครดูนะนี่
อ่าฮะอ่าก็คือไอตัวเนี้ยมันจะสัมพันธ์กับไฟเลี้ยว
เห็นปะ แมน
อ่าโอเค
เนี่ยเข้าร้อยเอ็ดต้องพูดอีสานให้เป็น
อ้าวเราต้องซาวแท็กซะเธอ
พูดได้แค่สองคำ
อ่าอันนี้ก็จะเป็นแอร์แอร์สองโซน เราชอบนะแอร์สองโซนไม่ต้องตีกันใครหนาวใครร้อนใครเย็น
ใช่
อ่าฮะแล้วก็เป็น auto เรียบร้อยแล้วนะคะ
มี fast charge
อ่าอันนี้ชอบ
อ่าโชว์โชว์ เราชาร์จมาตลอดทางแล้ว
เอออันนี้เลิศนะ
นี่นี่มี fast charge ด้วย
อืมมัน เป็น
fast charge ทำไงอ่ะ
มันเป็นความทันสมัยของของรถสมัยนี้นะถ้าถ้าไม่มี
อ่า
fast charge ถือว่าเชย
ดูนะ เราก็แค่วางโทรศัพท์ไป ไม่ต้องถอดเคสนะ
อ่าฮะ
ไม่ต้องถอดเคส แต่ว่าขยับให้ตรงให้ขึ้นสีส้มนะครับ เพราะว่าโทรศัพท์แต่ละเครื่องขนาดไม่เท่ากันเนี่ย ขึ้นสีส้มแล้ว
อ่า
อันนี้คือชาร์จ
ชาร์จแล้วไม่ต้องเสียบปลั๊กไม่ต้องใดๆ
นะ ถูกต้อง
เลิศโอเค
อ่า
ผ่านไปตรงนั้นตรงนี้ก็จะมีเป็นที่เก็บแก้วแล้วก็จะเป็นลายไม้แบบ
ใช่
หรูๆแต่ไม่แก่นะคะ
อันนี้คือแบบวัยรุ่นดูสปอร์ต
อ่า ไล่มาตรงนี้ก็จะเป็นตู้เย็นน้อย
มีตู้เย็น ตู้เย็นอ่า ตู้เย็น
ทำไมถึงเรียกตู้เย็นน้อย
ก็เขาเก็บอุณหภูมิจาก เอาด้านช่องแอร์เนี่ย เอาความเย็นของช่องแอร์เนี่ยเข้ามาในห้องเก็บสัมภาระ
ตรงนี้ ก็คือตรงนี้
ใช่ ก็จะทำให้มันไม่ได้เป็นตู้เย็นเย็นเจี๊ยบนะ แต่ว่าคือรักษาอุณหภูมิให้คงที่อยู่
อ่าฮะ แช่เบียร์ได้ไหม
แช่ได้
แช่เค้กได้หรือเปล่า
ได้
อ่าโอเคนะคะก็จะเป็นลำโพงลำโพงตัวเล็กตัวซับตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
กระจกก็จะเป็นตัดอ่าตัดแสงนะคะ
อ๋อลืมบอก รถ Legender นะครับ ลูกค้าชอบถามว่าล้อเท่าไหร่
อ่า
ขอบยี่สิบนะ
อ่าฮะ
เป็นล้อแม็ก two-tone
ข้างในก่อนก็จะได้เห็นในเรื่องของแบบตอนที่เราใช้งานเลยจริงๆอะไรเงี้ยอันนี้คือใช้งานจริงอ่าอันนี้จะเป็น แอล อี ดี เป็นไฟอ่านอ่านแผนที่เนาะถ้าเรียกตามศัพท์วิชาการ
ใช่ อ่า
ไฟแผนที่นะคะ
นี่ที่เก็บแว่น
อันนี้เก็บแว่น
ที่บังแดด ดูนะครับ ที่บังแดดก็จะมีไฟให้ทั้งสองฝั่งเลยนะ
เลิศ อ๋ออันนี้ด้วย อันนี้ฝั่งนี้จริงๆสำคัญมากนะ
อ่า
เพราะว่าจะต้องเป็นฝั่งที่สาวๆนั่งนะคะนี่ก็มีให้เรียบร้อยมีไฟให้ด้วยนะคะ
ใช่
โอเค คันนี้มีแอร์แบ็กอ่า ตรงไหน
ข้างหน้าสองครับ
ค่ะ
เสา A สอง
อ่าฮะ
แล้วก็เข่าหนึ่ง
อ่าฮะ
แล้วก็ที่ด้านข้างนี้ด้วย
อ่าฮะ
ตรงตรงเบาะนี่ครับ
อันนี้ยังไม่แกะถุงพลาสติกเลยเนาะ ไปแกะต่อหน้าลูกค้าจะได้รู้ว่าใหม่จริงอะไร
ใช่
ที่ชาร์จแบต
ใช่ จะบอกว่าที่ชาร์จทันสมัยนะครับ อันนี้
ว่า
เป็นไทซี
เมื่อกี้เราก็ทานดูน้องภายในนะคะ ข้างในอ่ะคร่าวๆแล้วเนี่ย มีความตื่นเต้นอีกเรื่องหนึ่งที่จริงๆเรายังไม่ได้เฉลยนะตั้งแต่แรกอ่ะ เรื่องตื่นเต้นของวันนี้คือ คือ
อ่า ลูกค้าตอนแรกเอางี้ก่อนลูกค้าเนี่ยจะรับรถวันที่เก้า
อ่าฮะ
เราก็จองไฟล์บินกลับตั๋วเครื่องบินกลับเนาะ
อ่าฮะ
วันที่เก้ารอบเที่ยง
อ่า
ปรากฏว่า
กะว่ามาส่งช้าแล้วก็บินกลับเลย
อ่า กะว่าแบบออกสักแบบเออเช้ามืดอะไรเงี้ยแล้วก็บินกลับ แต่ปรากฏว่า อ่าคุณนุ๊กครับ ผมขอรับรถวันที่แปดได้ไหมพอดีวันที่เก้าจะเอารถไปทำธุระ
แล้วเซลล์ปฏิเสธไหม
ไม่ครับ
ไม่เคยปฏิเสธลูกค้านะ
คือเราตามใจนะ แต่ว่า
แล้วยังไงต่อ
ถ้าไม่ได้ก็เราจะจะบอกว่าไม่ได้
อ่าแล้วเรื่องตื่นเต้น
เรื่องตื่นเต้นคือลูกค้าจองรีสอร์ทไว้ให้ และทุกคนเข้าใจว่ารีสอร์ทต่างจังหวัด
วันนี้เราต้องไปลุ้นกันว่ารีสอร์ทอะค่ะ ที่ลูกค้าเนี่ยจองให้อ่ะ หน้าตาจะประมาณไหนแล้ว feel ประมาณไหน
เขาบอกว่า ใกล้สนามบินนะ
เออใกล้สนามบินอะไรอย่างนี้คือ เราก็จะแบบ
คงไม่น่ากลัวมั้ง
ก็ไม่รู้อะใดๆก็คือหนึ่งอะคือเราไม่ได้ปกติอะเราจะเป็นคนที่เลือกที่พักเองถ้าไปส่งรถต่างจังหวัดอะไรเงี้ย
ใช่ปกติเราจะดูเอง
เราเราจะเลือกเองเราจะดูจากว่าเอ้ยอันนี้น่าจะไหมอันนี้น่าไหม
ไม่เป็นไรเราก็ชวนทุกคนสวดมนต์ไปด้วยกัน
ตื่นเต้นอ่ะวันนี้เอาจริงๆตื่นเต้นจริงๆนะก็ให้กำลังใจเราสองคนด้วยนะ ว่าจะเป็นกันยังไงแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูว่า
ค่ะ ที่พักเป็นแบบไหน
ที่พักเป็นแบบไหน
ขับต่อไปบนทางหลวงชนบท รอ สองพันสิบหก อีกสามกิโลเมตร
ขอไปแน่เฮ้ยระวังระวังระวัง
ไม่ชน เราไม่ชนคน
ไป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 
โอ้มีอะไรอ่ะควาย
มอน้อย
หรือบอบอวัว ถึง บ้านลูกค้าเดี๋ยวโทรหาก่อนนะ เพราะเดี๋ยวไปไม่ถูก นี่นี่นี่ดูนี่ดูนี่ดูนี่ เพื่อนเธอ
เดี๋ยวเราไม่ใช่แล้วแหละ
บอ
เออนั่นไง <laughs> เพื่อนใครคิดดูเอาเองแล้วกันถึงบ้านลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เซลล์พี่นกก็กำลังจะ อธิบายเรื่องเอกสารนะคะต่างๆกับลูกค้าเนาะแล้วก็พรุ่งนี้ลูกค้ามีงานบุญด้วยนะคะ แหมนะบรรยากาศแบบ น่าสนุกอยู่แล้วนะแล้วก็เป็นแฟนคลับของ Toyota อยู่แล้วด้วยนะคะ
บ้านนี้ก็จะมีแต่แบบว่ารถ Fortuner รถ Civic อะไรอย่างเงี้ย ผู้บ่าวอีสาน เซลล์เราก็จะเต้นแล้วเนี่ยดูดิ ได้ยินเสียงหมอลำไม่ได้เลย นี่เก็บบรรยากาศนะครับ ท้องฟ้ายามเย็น
คือเขาเป็นเป็นใบบุหรี่เลยเหรอคะ
เป็นพวกอันนี้จะเป็นใบบุหรี่ครับ แต่ว่ายังไม่ได้รับการปรุงแต่ง
อ๋อ อ
ครับ ที่จริ
ืม
อืม
งแล้วเนี่ยเขาจะเอาใบพวกนี้ครับอ่าเข้าไปในโรงงาน
อ่
อืม
ครับ แล้วก็ถ้าเป็นอ่าพวก
า
เขาเรียกว่าอะไร
บุหรี่นี่ไม่ใช่กองทิพย์อ๋อมาโบโลเลยเหรอ
มาโบโล ถ้ามาโบโลก็แต่งอีกแบบหนึ่งเป็นกองทิพย์ก็จะแต่งอีกแบบหนึ่ง
อ่า
มันอยู่ที่อ่ายี่ห้อ
ยี่ห้อ
หมายถึงว่าอันเนี้ยเขาเป็นไส้ใช่ไหมคะ
ยี่ห้อครับ ใช่ครับตัวนี้เลยครับเป็นเป็นตัวไส้ครับแต่ว่ารสชาติเนี่ย
เอาไปซอยอย่างเงี้ยอ๋อเก็ตแล้ว
มันจะดีไม่ดีขึ้นอยู่กับอ่าเขา
อืม
โรงงานนั้นๆเขาจะปรุงเป็นเป็นยี่ห้ออะไร
เขาไปปรุงเอา อ่า
ครับมันก็ขึ้นอยู่กับลิขสิทธิ์ของเขา
ตากไว้ประมาณกี่กี่วันคะคุณน็อตทราบไหมคะ
ตัวนี้ ประมาณสามสัปดาห์ถึงหนึ่งเดือน
หา
สามสัปดาห์ถึงหนึ่งเดือน
ครับแห้งแล้ว
จนกว่าจะแห้งสนิทเลยใช่ไหม
พอแห้งสนิทแล้วมันจะเป็นประมาณนี้ครับมันจะเป็นประมาณนี้
นำมาดูตรง อ๋อก็คือห้ามโดนฝนโดนอะไรโดนได้ไหมคะ
ไม่ได้ครับไม่ได้เนี่ยครับสังเกตว่าจะมีอ่าพวกเนี้ยครับที่
อ๋อ มีสังกะสี
สังกะสี
ใช่ครับไว้ไว้ปิด
อุ๊ยตายแล้วนี่เรามาดูกันถึงจิตเลยนะเนี่ย
ชะแวบส่งหม้อสำเร็จแล้ว บรรยากาศท้องถิ่นก็ชมกันแล้ว ทีนี้เราไปลุ้นที่พักคืนนี้กันดีกว่านะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง ไปจ้า
ตามมานี่ นี่คืออะไร อ๋อ
ห้องน้ำเหรอ อ๋อไม่ใช่เป็นฮะห้องน้ำจริงด้วยเธอ เดี๋ยว ถ้าเข้าห้องน้ำเธอต้องมาเป็นเพื่อนเรานะ เราไม่สามารถมาคนเดียวได้
อ้าวไฟอยู่ตรงไหนอ่ะ
เป็นเมืองนะคะ ตึ๊ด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 
อ่าห้องน้ำแต่ว่า
ห้องน้ำ
ดีก็ไม่เอาอาบตรงนี้
เดี๋ยวไม่ใช่ห้องน้ำอ่ะโอเคนะ
แต่มันไม่อยู่ในห้อง
ถ้าอยู่ข้างนอก
มันอยู่หลังห้อง
เราก็จะตื่นเต้นหน่อยๆนะ <laughs> คืนนี้เราก็จะอยู่ที่นี่กันนะคะ
ความสูงไม่ถึงมองไม่เห็น ขณะนี้เป็นเวลาตีห้าสี่สิบห้า เช้าแล้วนะครับทุกคน รอดปลอดภัยนะ ปลอดภัยกับห้องเลขที่สามหนึ่งสาม ดูดิ พระอาทิตย์กำลังจะมา เมื่อคืนเป็นไงบ้าง โดนไหม สามหนึ่งสามเนี่ย
ห้องเราไม่โดนแต่ห้องข้างๆโดน ร้องรุนแรงมาก
โดนตั้งแต่ก่อนนอน
โดนผีหลอกหรือโดนอะไรก็ไม่รู้นะคะ
โรงแรมชื่อบุญบันดาลนะครับ โอเค สะอาดสะอ้าน สะดวกสบาย บริการดีด้วย มีที่จอดรถ ทั้งมอเตอร์ไซค์ แล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นรถยนต์ ค่าใช้จ่ายคิดยังไงอะคะพี่จาก
อ่าสองร้อยห้าสิบครับผม
อ๋อ
ค่ะยังไงคะ
ร้อยสี่สิบบาทครับ
แล้วก็มีอย่างอื่นไว้ไหมคะ
อ๋อข้างในครับผม
อ๋อข้างในมาจ้ะ
ครับกุ้งเต้นกับมีลาบก้อยกับมีครับ
อุ้ยกุ้งเต้นก็
ก้อยไข่มดแดงกับมี
โอ้ยไก่มดแดงก็มีแหม
ก้อยไข่มดแดงมันเป็นบางมือนะ
โอ้ยบ่มีวาสนาได้กินแหมเสียใจอีหลี <laughs> ตื่นสาย
ขอบคุณมากครับโชคดีนะครับผม
ขอบคุณนะขอบคุณนะคะพี่ขอบคุณนะคะดีใจมากเลย
มากครับโชคดีครับ
เจอพี่แท็กซี่น่ารักที่สุดค่ะ
โชคดีครับผม
ค่ะเดี๋ยวเราจะไปกัน
ไปเร็ว
ถึงแล้วนะคะ อ่า สนามบินไม่ได้ใหญ่มากนะคะก็จะมีในส่วนของ ขาเข้าขาออก แล้วก็มีเป็นเคาน์เตอร์รถเช่า นะคะเดี๋ยวเราก็จะหามุมทานข้าวนะ นะ โอเคเดี๋ยว เรามีเวลาประมาณ
ดูตามชื่อ
ประมาณครึ่งชั่วโมง
อ่ารีบกินข้าว
นะแล้วเข้าไปโอเค
หาอย่าง
มีอะไรกินบ้างน้ำพริก
นี่ไง มีโจ๊กเซเว่น
ข้าวเหนียว
มียำหมูยอ
น้ำ น้ำพริกกินกับไก่
เซเว่น ไหน น้ำพริกอะไร
น้ำพริกปลาทู เราไม่ได้กินอาหารถิ่นแต่เรากินอาหารเซเว่น <laughs> จำเข้าไปนะคะอย่างนี้
หน้าไม่ได้ฟินหน้าลาว
<laughs> นิสัย <laughs> ลาไปเผาบ้านเธอเหรอ
เขาไม่มีงวงช้างให้เราโยน
อ่ะ <laughs> จับมือกันไปทุกที่นะคะ <laughs> วันนี้เราจะมีลำนี้พาเรากลับกรุงเทพ
ท่านผู้มีเกียรติคะเราได้นำทุกท่านมาถึงยังท่าอากาศยานนานาชาติดอนเมืองเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เพื่อความปลอดภัยกรุณายังคงนั่งประจำที่รัดสายรัดเข็มขัดที่นั่งและยังคงปิดโทรศัพท์มือถือ ซึ่งท่านจะใช้อีกครั้งหลังจากที่สัญญาณแจ้งรัดเข็มขัดที่นั่งได้ดับลงค่ะ
ถึงเรียบร้อยแล้วนะคะ โดยสวัสดิภาพ
ถึงไหน
สนามบินนานาชาติดอนเมือง
ยินดีต้อนรับสู่สนามบินนานาชาติดอนเมือง
ใช้เวลา ห้าสิบห้า นาทีในการเดินทางนะคะ สะดวกสบายด้วย แล้วก็มีพลังเหลือที่จะไปทำกิจกรรมอื่นๆต่อนะคะ ทริปหน้าเดี๋ยวมาดูกันว่า
ค่ะ ไปใส่ต่อเนาะ
นุกกับต้อมชาแนลนะคะ จะพาคุณไปไหน อาจจะเป็นที่ที่แบบไม่ได้แบบอลังการงานสร้างแต่ว่าเฮ้ย มาดูซิชีวิตเซลล์สองคนเนี่ยผจญภัยโลกกว้างยังไงบ้างนะคะ โอเค
ก็วันนี้ลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบา
บายบา
ย
ย
<laughs>
Can I put my lips on your skin, babe? Let's fall.